Richie.
อืมนั่นนะอ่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 ะ หูหูจักเจ้าของอีหลีอ่ะสัตว์อ่ะดาลิงดาลิงชิชิชิ มันไปดมแผลพ่อใหญ่เมื่อคืนนี่แล้วอั่น เราเฮ็ดไอ้อันนั้นทอทออ่างอาบน้ำเรา ไปเลื่อยแป๊บ เลื่อยอะพาดถือมือเจ้าของ ลงมาพาฟื้นได้น้อยหนึ่งพี่น้องบ่เต็มมันนั่นดีดอกก็เลยบ่เก็บ ฝนสิมาล่ะแล้วสิฟ้าวไปอั่นเฮ็ดงานอีกก็เลยเอาสังกะสีไปคุ้มไว้ คุ้มรถไว้แล้วก็เซา เซาเฮ็ด แมวก็ว่าจะเห็นเฮาลงมาได้แลน้ำกุนบึ้มบึ้ม ลงมาเล่นน้ำ ปิ่นท้องปิ่นหงายอยากให้เฮา หยอก พ่อใหญ่ก็หยอกดีดีไป ฝนสิมาแล้วพี่น้องในนี้บนไทยเบิ้งต้นอันนี้ ต้นอ่าเปลี่ยนสีต้นนี้เขาจะ เขาจะเป็นสีเหลืองสีเดียวเลยพี่น้องต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นสีเหลืองสีเดียว พอพอมันนั่นแหละมันก็โลนลงเห็นปะข้างล่างพอปันมา สีทองอะโลดพี่น้อง มันสีโลนลงแล้วก็เป็นก้างกักซาก อันนี้เป็นต้นอ่า เป็นต้น เชอรี่อีหยังก่อ เชอรี่แหละเนาะอืม เชอรี่แหละแดงๆน่ะ โดนเบิดแล้ว โดนเบิดแล้วไปเป็นตุปุเตปิอยู่วันนี้ก็เดี๋ยวก็หิมะมานี่มันก็ บ่โป่งเด้มันก็อยู่จั่งซั่นล่ะพอเบิดหิมะมันจังสิโป่งออกแล้วก็เป็นดอก เชอรี่ เปลี่ยนสีเบิดแล้วนี่สามสี่ต้นของเพิ่นนี่ เพิ่นสิปลูกแบบ ปลูกไว้ถ้าเบิ่งปลูกไว้ให้มันเป็นร่มเงาให้มัน บ่รู้อะบ่แม่นของพ่อใหญ่ดอกเป็นของเพิ่นเป็นของบ้านนี้ เป็นของบ้านนี้เพิ่น นี่รั้วแดนกัน รั้วแดนกันตรงนี้ อันเถาวัลย์เถาวัลย์หมู่นี้ก็เปลี่ยนสีเด้พี่น้อง ดอกเขาจะเป็นสีชมพูเด้นี่สีม่วงอมชมพูนี่ เถาวัลย์หมู่นี่ กำลังเริ่มแดงแล้วเด้ กำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สีแดงเป็นสีแดง วันนี้ก็เดี๋ยวพ่อนั่นมันก็โลนเบิดหรือเหลือตะกางกากซาก หิหิมะมากอะคือเบิด บ่เห็น บ่เห็นหยังละ อันนี้ก็ สีเหลืองงามงามพี่น้อง สีเหลืองถ้าถ้ามันอยู่เทิงอันภูเขาเนาะมันจะมีถ้าถ้ามีพวกนี้หลายๆอ่ะสิมีสีเหลืองสี แดงสีส้มสีหยังอู้มันงามคืออย่างนี้พี่น้องเขาทายเห็ดเป็นสอข้อสอทายเป็นโปสเตอร์งามงาม แต่ว่าจะเป็นพวกไม่เบิ่นอีกพันหนึ่ง พันที่กินใบได้อะกินดอกกินใบได้แต่อันนี้กินบ่ได้ดอกกินบ่ได้พันนี้จะเหลืองอย่างเดียว รถพ่อใหญ่ รถรับส่งนักเรียนของเรายี่สิบสี่ที่นั่งนี่พี่น้อง ยี่สิบสี่ที่นั่ง เกือบทอรถบัส ไปมิมี่ขึ้นบ้าน มิมี่ ไปขึ้นบ้านไปมันหนาว พี่น้องลงมากับมาน้ำตัว เบิ่งใบมันโลนไปใส่กระเหลืองไปเบิดพี่น้อง ใบอัน ต้นอันนี้เหลือง โลนมาฟังนี่ก็เหลืองมาฟังนี่ล่ะเป็นปันท้องยังวะ เหลืองอลามปันท้องอะยังวะ ไอ้บนก็ว่าจะมาลกหญ้าแถวนี้ให้สตรอเบอรี่เพราะมันได้ปรุงกับพอท่านนี่มาลกอีกอยู่พี่น้องเห็นบ่ มาลกให้แล้วมันมันปรุงขึ้นหลายหลายคน พอใหญ่ว่าจะได้ขุด ขุดแล้วก็ปลูกไม้ว่าซั่น มาเร็ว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 เอานอนเล่นปิ้นท้องปิ้นหงายอยู่หันละ เล่นงาไหม เปื้อนเบิดแล้วนั่นเปื้อนเบิดแล้วน่ะมาเร็วเร็ว come on ฝนสิลิ้นมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยฝนตกได้ตกดี พ่อใหญ่ว่า เบิดเบิดฝนเที่ยวนี้กับกับเบิดแล้วหนาวว่าซั่น ไอ้หนาวมาแล้วบัดนี้เพิ่นว่า ดอกฟันสิงโต แม่นไปเบิดเด้อพี่น้อง มื้อนี้มันบ่บานแห้ง มันบ่บานแห้งเพราะว่ามันบ่มีแดดมันหุบ ส่วนตะหมักแอปเปิลบ้านนั่นแหละโอโลนครับขี้ดินอยู่พี่น้อง นั่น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  เอ้ยหยอกกันเนี่ยถ้าถ้ารถมาจะเหยียบตายดอก ผักอันซูกินี่ยายบน สี่หน่วยกำลังไงพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วใกล้สิได้กินอีกแล้ว อันนี้ก็บัก หรือฝรั่งนี่ก็ โอ้ยพี่น้องระเบิ้งระเบิ้ง เบิ่งยายบนสิเอาตัวนี้ให้เบิ้งบัดนี้ ตัวบักไงมันสิมากินหมาก มันสิมากินดอก ดอกบักมันฝรั่งแม่พี่น้องระเบิ้งตัวใหญ่คักใหญ่แน่ปื้อระเบิ้งมุเจ้าว่า อ้วนคักอ้วนแน่ระเบิ้ง อ้าเดี๋ยวบนจิขามันก่อนพี่น้อง มันจะไปหากิน อีหยังอย่างอื่นเฮา ขามันตายก่อนพี่น้องเอ้ยระเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวใหญ่คักใหญ่แน่เอามาย้ำก่อนหินนี่ ทุบมันตายโลด เอ้ย นี่มันมากินดอกนี่ หอยหอยหน่อยๆก็กินดีดีดีหอยก็ได้ เห็นไหมพี่น้องหอย อืม หอยก็กินดี ดอกก็เป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บ แต่ว่ากินบ่ได้มันขม เฮ้ยมากันนี่เบิดหน่วยเลยเด้อพี่น้องปีหน้าฟ้าไม้จังค่อยว่ากันเด้อนี่ แพร่อนนี่ สิยังให้บ่บูพ่อใหญ่ก็ตัดได้ตัดดีตัดยอดตัดหยังงอออกว่าซั่น เขาเอาต้นอันนี้ได้มาทาบ เอาต้นอันนี้เป็นแม่หลักแล้วก็เอาแพร่อนมาทาบพี่น้องจะเงาะสิอยู่ได้ซ้ำใดบุ แต่ว่าปีนี้ดกแห้ง แพร่อนลูกพัมสองต้นพัมมีพันเหลืองกับพัน พันเหลืองกับพันม่วง แอปเปิลพ่อใหญ่มูนี่พันแดงพี่น้อง แดงอมชมพูอมเขียว แดงงามคักแกวายเลยแต่ว่าของเจ้านั่นนี่แดงออกม่วงเลยเด้แดงเลือดนกเลยเด้ แดงเลือดนก ของพ่อใหญ่สิออกแดงชมพู ดกคัก โลนพี่น้อง มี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 นีโน่เป็นยังไงนีโน่มื้อนี้ นีโน่ โอ้บ่ได้เก็บหมากแอปเปิลมาให้กิน เอามันกินเบิดตัวละพี่น้องมันบ่มีหญ้า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยถอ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 ย เดี๋ยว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 เอาแอปเปิลมาให้กิน แมวกับยางน้ำดีดีแมวกับเลนเล่นน้ำดี อืม เจ็บเอาหน่วยมันลุน เจ็บเอาหน่วยมันลุนพี่น้องมันจังหวาน โอ้ย โอ้ยระวังเปียงเป็นผมเป็นงน อยู่กับขี้ดินนี่แม่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยหนาว เหนื่อยจังไดล่ะ ไปให้กระต่ายไปให้กระต่าย โอ้ดอกไม้พ่อใหญ่เรามาปลูกไว้บนนี้ก็งามตัวเลยพี่น้อง สีส้มกับสีเหลือง ไปเสียละ ไม่มีกับกุชชี่หยอกกันไปทั้งไหนล่ะ ใบไม้ร่นเต็มสนามแล้วพี่น้องเลย มามามา อ้ายเนาะ ถ้ากินตัว อืมหวาน <laughs> เพิ่นหิวพี่น้อง อืม โอ้หวานตัวละ เขากัดให้ยังสิกินดีดี อืมหวานหวาน เอากิน อืมแซ่บแซ่บ อืม ก็กินดีกระต่ายกันละ อืม อย่าบ่งกดกินน้ำบ่ได้ เดี๋ยวอุ่นไปอยู่พ่อใหญ่แล้วก็อยู่จั่งซี้แหล้วอยู่กับแมวอยู่กับกระต่าย มิมิ ว่าจะมักน้ำแอปเปิ้ล อืมเงาะก็กินดีจ้ะ อืมอ่ะกิน โอ้ยหนาวขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง ลมมาแล้วเอ้ยพุ่นน่ะแมวพุ่นน่ะไปนั่งถ่าเจ้าของตรงมองเต็งแมงอยู่พุ่นน่ะ เอ้ย มิมีมิมี กุชชี่มิมี หมูจะกวมหมูจะกวมเด้ไปผู้ใดสิไปกินนม ฮะ มิมี วันมิว come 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 here มา come on come on เร็วเร็วมากินนมเร็ว ขึ้นบ้านก่อนพี่น้องหนาว เอาเร็ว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  come on มีมี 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 come on เร็วเร็ว ยิว ตาเลี้ยง
It's Gucci.
กุชชี่มิมีที่
Gucci outside.
Outside นี่ outside นี่มิมี
Mimi inside.
Come on.
Mimi here.
Yeah, outside นี่
The room.
<laughs> บ่กล้าเข้าไปแล้วไปแล้ว กินนมมากินนม มากินนม